โอเคครับทุกคนเรามาอยู่ในเกมแล้วครับโอเคเราจะไปตรงไหนเราเบอร์หนึ่งเรา ผมว่าผมถนัดตรงนี้ว่ะผมจะไปตรงนี้ ผมมากับ RPK สุดรักของผมนะ ซึ่งผมพาไปแตกมาแล้วแล้วผมก็ไปเจอมันในตลาดด้วยเออมันเอาไปขายแล้วผมก็ซื้อมาอย่ามาแบบ RPK ลูกรักผมนะนี่กระบอกนี้เลยผมซื้อมาในตลาด ผมแตกไปแล้วผมแตกไปแบบ ไอ้นั่นอ่ะเออที่ทุกคนเห็นนะที่ผมแม่งมัวติดเล่นอ่ะ โหโคตร เสียใจอ่ะ โอเคผมวิ่งมาละผมออก ซ้ายมานะ ผมพักเหนื่อยก่อน โห ลูกรัก RPK ผม เฮ้ยเพื่อนแม่งจัดการศัตรูได้แล้วเว้ย โหดเกิน ผมยังไม่ได้สักตัวเลย ผมว่าต้องมีคนแถวนี้แหละ ผมยัดบทแม็กอะทุกคนโอ้โห ผมยัดบทแม็กผมยัดบทแม็ก ผมยัดบทแม็กนะผมยัดบทแม็กผมเจ็บผมเจ็บ ผมขอฮิวก่อน โอ้โหแบตเลส โอ้โหผม ผมยัดบทแบ็กเลยเมื่อกี้อะ ผมพูดตรงๆ โอเคโอเคโอเค RPK ผมชอบ RPK มาก กินยาแก้ปวดก่อนครับ โอเคนะ โหแล้วคือดี แล้วคือดีมากคือดีแบบ
I'm on site. Prepare to deploy.
หมวกดีหมวกดี โอ้โหคือแบบผมแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะแป๊บนึงนะขอฟาร์มก่อน เอ้ยกระสุนกระสุนอันเดียวกันเลยเพื่อน โหก็ไม่ไม่พูนก็แปลกแล้วว่าผมยัดขนาดนั้น โอเค โอเคก็ห้าห้าเลยเหรอ ซ่อมได้ไหมเอ่ย ผมขอยัดกระสุนก่อนนะ โห ทุกคน มันจะเกินปุยมุ้ย ไม่มีที่ผ่าตัดอะ มีแต่ยากล่อมประสาทอะดิ ขอกินยากล่อมประสาทก่อนนะครับ โอเค มันคือยากล่อมประสาทปะวะ พูดไปแล้วแบบ พี่มันไม่ใช่นะครับ มันคือยาตัวอื่น อ้าว แย่เลย โอเค ยังออกไม่ได้นะ แสดงว่ายังเหลือคนอยู่ โอเค ผมเช็คแม็กก่อน เหลือครึ่งเดียว โอเค ต้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมนะครับทุกคน อะไร เขาเห็นอะไรอะ ตายแล้วเหรอ อะไรเอ่ย คน อันนี้น่าจะเป็นบอทนะ คุมยากจังเลย คุมยากมาก นู่นเปล่า โห คือเพื่อนฟาร์มแล้วเพื่อนบอกเฮ้ยผมไม่สนใจแล้วครับ ผมไม่สนใจแล้ว พวกคุณทำอะไรทำเลย ผมฟาร์มแล้ว เพื่อน มันยังไม่ตาย ยังตายไม่หมดเลยนะ เพื่อนบอกแล้วไงอะ <laughs> โอเคผมขอหาโอ้ยมันเก็บเร็วมากเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาตัวนี้มา เอาระเบิดมา กระสุนหมด เฮ้ย มันกระสุนว่างเปล่า ฮะ น้อยหนาละกัน
Anda, anda! We got this!
ผมไม่เหลืออะไรเลย ผมไม่เหลืออะไรเลย ผมไม่เหลืออะไร ผมวิ่งก่อน ยัดกระสุนก่อน ยัดกระสุนก่อน ไม่เหลืออะไรเลย เพื่อนตายตรงไหนบ้าง ผมอยู่ตรงไหน ผมอยู่
The leader's down. Excellent work.
อ้าว เกมจบแล้วเหรอ เพื่อนน็อกเบอร์สี่น็อก
Mission success. Prepare to retrieve the goods.
โอเค mission success ละ คือ <laughs> ยังไม่ได้เก็บอะไร ยังไม่ทำอะไรเลย เดินเล่น อ๋อ มันคนละกระสุนกันเหรอ แบบ ขอเคลียร์ก่อน ขอเคลียร์ก่อน มันก็กระสุนลูกเดียวกันนี่ อ๋อ มันเจ็ดจุด โอเค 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 ผมกลับดีกว่า เพื่อนเคลียร์เร็วเกิน ผมฆ่าได้แค่ตัวเดียวเอง โอเค ผมมีอยู่แม็กหนึ่งได้อยู่นะ กับแขนที่บาดเจ็บ เฮ้ย ทุกคนผมไปซื้อ อาร์ พี เค มาละ เนี่ยของผม โห แต่อันนี้ไม่ไหวว่ะ มันไม่มีพันท้ายอ่ะ แบบ มีระเบิดไหม ขอระเบิดสักลูกสองลูกก่อนกลับ สวยครับ ขออีกสักกล่องหนึ่งละกันละกลับละ ผมไม่น่าติดเล่นเลยอ่ะทุกคน โอ้โห ไม่น่าติดเล่นจริงๆ ทางนี้ออกได้ไหมเอ่ย ออกไม่ได้นะ ถือปืนไว้อุ่นใจ ถือปืนไว้อุ่นใจ อืม นี่น่าจะคนปะ ชุดแปลกๆ ขอดูก่อนละกัน เหมือนมีอะไรผ่านหูไป อืม ใช้นี่ละกัน อืม อุ๊ย อ๋อ อ๋อ ตกใจว่าโดนยิง ไปได้การเจ็บของผมเอง ตกใจหมดเลยนึกว่าโดนยิง โอเค เดี๋ยวเราถอยกลับไปตรงนู้น ผมฆ่าได้แค่คนเดียวเองอ่ะ โอ้ ไม่เฟี้ยวเลย แต่ว่าผมไปซื้อ อาร์ พี เค ผมคืนมาแล้ว ผมได้ อาร์ พี เค หมื่นห้า ถ้าเป็นเวกเตอร์มัน เก้าพันเองเหรอ อืม เวกเตอร์ เก้าพันเองเหรอ ถูกมาก ผมไปละผมไปละอู้ magazine เต็มนะแต่สามสิบนัดเอง ผมว่าผมคุม RPK ได้ดีกว่าวะ <laughs> เฮ้ย ดูดิ ผมฆ่าทหารรับจ้างไปแค่คนเดียวเอง คือแบบ ผมว่าผมแบบอัดอัดตรงท้องไปเยอะมากอะเมื่อกี้ นี่นี่นี่โอ้โห ดูดิ ผมยิงอัดท้องมาเยอะมาก คือแบบ อืม นั่นแหละครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบก็ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามาดู แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย